อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 549 ตั้งทีมล่า แต่เมื่อไปอยู่เห็นว่าข้างกายฉินเฟิงมีไปหลีเดินตามมาด้วย ในหัวใจของเธอก็ยิ่งโกรธเคือง และพานคิดไปว่าที่เขาไม่ยอมร่วมมือกับเธอก่อนหน้านี้ ที่แท้ก็เพราะต้องการร่วมมือกับสาวที่สวยกว่า นางนั่นสุดท้ายคงไม่พ้นเป็นแค่เครื่องประดับไว้ข้างกายแหละน่า ไปอยู่คิดเริ่มเกิดความรู้สึกไม่ดีต่อไปหลี แต่ในเวลานี้เป้าหมายคือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เธอเลยไม่อาจปฏิเสธความร่วมมือกับฉินเฟิงได้ เพราะอย่างไรเสียหลายวันที่ผ่านมาฉินเฟิงสร้างชื่อเสียงให้ตนเองมากมาย ในความคิดของหลายคนการร่วมมือกับฉินเฟิงเป็นเรื่องที่ดี อย่างน้อยที่สุด คนเหล่านี้ก็ไม่ต้องการเป็นศัตรูกับฉินเฟิงชั่วคราว ในทำนองเดียวกันหากตนไม่ยอมปรากฏกายในตอนนี้ เกรงว่าโอกาสในการแย่งชิงกรศักดิ์สิทธิ์เบื้องหน้า คงไม่มีอยู่อีกต่อไป ด้วยเหตุนี้เหล่าลูกรักของพระเจ้าเลยก้าวออกมาจากที่ซ่อนมากขึ้นเรื่อยๆ มากกว่า 100 คน ที่แอบอยู่ในระยะ 500 เมตร เกือบทั้งหมดต่างมารวมตัวกันที่นี่ จนสุดท้ายผ่านไป 5 นาทีก็ยังไม่มีใครมาอีก แม้จะไม่ครบทุกคน แต่ไปอยู่ก็เริ่มกล่าวอีกครั้งว่า พวกเราทุกคนในที่นี้เป็นพันธมิตรกันชั่วคราว หรือถ้าจะให้อธิบายแบบชัดๆ พวกเราจะร่วมมือกันต่อสู้ หลังจากโค่นวิญญาณต่างมิติลงได้แล้ว ถือว่าสิ้นสุดความร่วมมือ แต่ก่อนจะถึงตอนนั้น ใครก็ตามที่คิดโจมตีสมาชิกในพันธมิตรด้วยกันเอง พวกเราทุกคนจะร่วมกันลงโทษมัน สำหรับเรื่องหลังสามารถสังหารวิญญาณต่างมิติลงได้แล้ว แม้ไปอยู่จะไม่เอ่ยปาก แต่ทุกคนต่างก็เข้าใจดี ตกลง ไม่มีปัญหา ทุกคนต่างเป็นลูกรักของพระเจ้า เป็นธรรมดาที่จะรักษาคำพูด ส่วนไอ้พวกไม่ซื่อสัตย์ก็เตรียมรับกรรมได้เลย ทีมพันธมิตรก่อตั้งขึ้นชั่วคราว ฝั่งลูกรักของพระเจ้าจากเผ่าหินเหล็ก เป็นผู้นำการโจมตี มันเอื้อมสองมือคว้าหินใหญ่ข้างทาง ชูขึ้นเหนือหัว และเหวี่ยงวูบออกไปอย่างรวดเร็ว ตรงเข้าใส่ถุงมือสีเงินขาว โครม หินใหญ่ยังไม่ทันเข้าใกล้ถุงมือสีเงินขาวพลันเปล่งประกายสดใส พร้อมปลดปล่อยคลื่นพลังงานระเบิดกวาดออกมา มันเป็นพลังงานที่ร้ายแรงนักยามปลดปล่อยสามารถมองเห็นคลื่นด้วยตาเปล่า กระจายออกไปรอบทิศทาง จากนั้นวิญญาณต่างมิติก็โผล่ออกมา เจ้าวิญญาณตัวนี้มีความสูงกว่า 100 เมตร ลำตัวกว้างกว่า 30 เมตร แค่เฉพาะฝ่าเท้าก็ยาวกว่า 13-14 เมตรแล้ว คงไม่ต้องอธิบายว่ามันสามารถดูดซับพลังงานจากเหยื่อมาได้มากแค่ไหน ฮูม วิญญาณต่างมิติง้างแขนฝ่ามือของมันยืดขยายเพิ่มขนาดขึ้นจนใหญ่โตไร้ที่สิ้นสุด และฟาดลงเหนือหัวบรรดาลูกรักของพระเจ้า และฉินเฟิงเป็นหนึ่งในผู้ที่อยู่ในรัศมีโจมตีเช่นกัน โล่ปราณกำลังภายใน ฉินเฟิงกระตุ้นปราณกำลังภายในของเขา สร้างเกราะป้องกันอันแข็งแกร่งขึ้นปกคลุมรอบตัว ขณะเดียวกันมีดกษัตริย์ครามในมือเขาก็แทงสวนขึ้นไป เปรี้ยง ยามฝ่ามือฟาดตบลงลูกรักของพระเจ้ากว่า5ตนที่อยู่ข้างกายฉินเฟิง ทั้งหมดแม้ได้รับการปกป้องจากปราณกำลังภายในไปด้วย แต่ยังคงได้รับผลพวงจากฝ่ามือทั้งตน ทั้งร่างสั่นสะท้านในคราวเดียว แผ่นหลังโก่งงอทรุดลงทันใด พรวดแดดลูกรักของพระเจ้ากระอักเลือดออกมาท่าทีโออาผ่าเผยเลือนหาย วิญญาณต่างมิติตนนี้แข็งแกร่งอย่างแท้จริง อาวากลูกรักของพระเจ้าระเบิดพลังงานอันทรงประสิทธิภาพจ้วงขึ้นฟ้า แทงสวนเข้าใส่มือฝ่ามือของวิญญาณต่างมิติ ผสานไปกับการโจมตีของฉินเฟิงและคนอื่นๆ วิญญาณต่างมิติร้องกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด จำต้องยอมถอนฝ่ามือออก การโจมตีจากบรรดาลูกรักของพระเจ้า มีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป บ้างคล้ายคลึงกับมนุษย์บ้าง แปรสภาพตำแหน่งที่โจมตีให้กลายเป็นดิน บ้างเป็นหิน แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือการโจมตีของทุกตนล้วนสร้างบาดแผลให้กับฝ่ามือ แน่นอนแม้จะสามารถสร้างบาดแผลให้ได้ แต่ไม่ถือว่าเป็นภัยคุกคามถึงชีวิต ตรงกันข้ามนี่กลับทำให้วิญญาณต่างมิติรู้สึกโกรธมากขึ้นกว่าเดิม วิญญาณต่างมิติพวกนี้ปกติก็อารมณ์แปรปรวนอ่อนไหวอยู่แล้ว ยามถูกกระตุ้นมันตัดสินใจใช้ออกด้วยเทคนิคต่อสู้ทันที วินาทีต่อมาพลังงานอันน่าสยองกล้าวจากปากวิญญาณต่างมิติพลันระเบิดออก พ่นลำแสงอันน่าสะพรึงใส่ผู้คน เทคนิคก้าวมังกร ฉินเฟิงไม่กล้าที่จะทานรับมันฉีกหลบอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ลูกรักของพระเจ้าคนอื่นๆ ตอบสนองไม่ทัน กรีดร้องเสียงหลงถูกลำแสงกวาดเข้าใส่ทันที สิ่งที่โชคดีก็คือบนตัวของพวกเขาสวมทับไว้ด้วยสมบัตินับไม่ถ้วน มันเลยพอให้สามารถรอดพ้นจากภัยพิบัตินี้ได้ อย่างไรก็ตามมันแลกมากับการที่ไพ่ในมือพวกเขาถูกเปิดเผย และตนเองแม้ไม่ตาย แต่ได้รับบาดเจ็บสาหัส คนเหล่านั้นไม่ลังเลปรากฏรูนมิติขึ้นรอบตัวพวกเขาทันที ในชั่วพริบตาลูกรักของพระเจ้าเหล่านั้นก็หลบหนีออกจากมิติแห่งนี้ไป ในสนามรบแม้บางคนจะสังเกตเห็น แต่ก็ไม่มีใครใส่ใจเพราะคนน้อยลงหนึ่งนั่นเท่ากับว่าคู่แข่งของพวกตนหายไปหนึ่ง กลุ่มพันธมิตรโจมตีอย่างบ้าคลั่ง ทั้งหมดล้วนเป็นลูกรักของพระเจ้าชั้นยอด ทว่าการกำจัดวิญญาณต่างมิติตนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายดายเช่นกัน โครม วาก
เปรี้ยง
เสียงกระหึ่มของการต่อสู้ดังขึ้นต่อเนื่อง เทคนิค Ability กระบวนท่าวรยุทธทุกแขนงของการโจมตีร่ายระบำไปทั่วฟ้า ฉินเฟิงปลดปล่อยปีกนกยูงเพลิงฟ้างอกบนแผ่นหลังเขา ลอยขึ้นไปในอากาศสูงขึ้นไปเบื้องบนเหนือหัววิญญาณต่างมิติ ประกายแสงสีดำหน้าหวาดหวั่นปะทุออกทันใด ประกายแสงแห่งความตาย ช่วงไหล่ของวิญญาณต่างมิติถูกรูนมืดโถมเข้าใส่จนมิดพลังงานของมันถูกกัดกร่อนบ่อนทำลาย ขณะเดียวกันฉินเฟิงคอยดูดซับมันได้รับพลังงานเป็นจำนวนมาก มืออันใหญ่โตของวิญญาณต่างมิติเอื้อมไปเบื้องหลัง ตบเข้าใส่ฉินเฟิง เทคนิคมังกรไฟ มังกรไฟอันน่าพรั่นพรึงปรากฏกตกาย โฉบเข้าโอบรัดพัวพันกับมือใหญ่ ยื้อเวลาให้ฉินเฟิงหลบหนี ผ่านไปชั่วเวลาหนึ่งพันธมิตรลูกรักของพระเจ้าร่วมมือกันเป็นอย่างดี วิญญาณต่างมิติขนาดยักษ์เริ่มอ่อนแอ แสงบนตัวมันบางเบาลงเรื่อยๆ ใกล้จะจบแล้ววิญญาณต่างมิติกำลังจะตาย เตรียมตัวให้พร้อม ข้ามันกรอศักดิ์สิทธิ์ชั้นรองต้องเป็นของฉัน เหล่าลูกรักของพระเจ้าที่ตอนแรกพูดจาซะดิบดี ตอนนี้ทั้งหมดกลายเป็นบ้าไปแล้ว กรอศักดิ์สิทธิ์ชั้นรองชิ้นนี้เป็นอุปกรณ์ที่ไม่ด้อยไปกว่าระดับเทวะเลย แล้วแบบนี้จะไม่ทำให้พวกเขาบ้าคลั่งได้อย่างไร ทุกการโจมตีที่รุนแรงที่สุดของแต่ละคน ระดมเข้าใส่วิญญาณต่างมิติไม่หยุดยั้ง ฉินเฟิงเป็นหนึ่งในคนที่มิได้อยู่ใกล้และไกลจากตัวมัน เขาเฝ้ามองไปยังร่างของวิญญาณต่างมิติที่ยิ่งนานแสงบนตัวยิ่งหม่นหมองลง ในแววตาลุกโชนไปด้วยเปลวไฟ พลุไฟสงคราม พลังงานจากมีดกษัตริย์ครามปะทุโหม ตูม ราวกับฟางเส้นสุดท้ายของวิญญาณต่างมิติถูกบดขยี้ การโจมตีของฉินเฟิงสังหารศัตรูตัวยักษ์ลงได้ในทันที วิญญาณต่างมิติสาดแสงไสวจนตาพร่ามัว แสงกระจายออกไปทุกทิศทาง ขณะเดียวกันพลังพิเศษดูดกลืนของฉินเฟิง เริ่มทำงานดูดซับแสงเหล่านี้เพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่ตนเอง พลังสมาธิของเขาถูกเติมเต็มอย่างบ้าคลั่ง เพียงพริบตาเงื่อนไขของพลังสมาธิก็ถูกเติมเต็ม ฉินเฟิงสามารถก้าวขึ้นไปได้อีกขั้น พลังสมาธิยกระดับขึ้นสู่เลเวล C4 ณ ตอนนี้ระยะพลังสมาธิของฉินเฟิงเพิ่มพูนขึ้นกว่าเดิม มันสามารถสัมผัสได้ถึงการดำรงอยู่ของลูกรักของพระเจ้าทั้งหมดในรัศมี 500 เมตร คนพวกนี้เห็นได้ชัดว่าทั้งคนที่ร่วมสู้และไม่สู้ ต่างกระโจนเข้ามาเป็นทิศทางเดียว ขณะเดียวกันแสงสีเงินขาวจากถุงมือที่ถูกกักเก็บอยู่ในตัววิญญาณต่างมิติตลอดมาก็ไม่ถูกบดบังอีกต่อไป แสงของมันทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้า แสงนี้สว่างไสวยิ่งกว่าวิญญาณต่างมิติตนที่คอยปกป้อง เสาแสงกว้างไกลกว่า 100 เมตร ยังไม่พอวิญญาณต่างมิติที่อยู่รอบๆคล้ายถูกดึงดูดมาด้วยลำแสงนี้ ตื่นจากนิทราทีละตนทีละตน นี่เป็นครั้งแรกที่เหล่าลูกรักของพระเจ้าได้รับสมบัติอย่างกรศักดิ์สิทธิ์ชั้นรอง เลยไม่มีใครทันคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ ก๊าซ ฉากอันน่าสยองขวัญบังเกิดขึ้น วิญญาณต่างมิตินับไม่ถ้วนถูกปลุกจากการหลับไหล วิ่งตรงมายังทิศทางนี้อย่างบ้าคลั่ง เหล่าพันธมิตรลูกรักของพระเจ้าต่างตื่นตะลึง หนีรีบหนีเร็วเข้า ปรากฏการณ์เช่นนี้ปกติแล้วมักจะเกิดขึ้นในตอนกลางคืนเท่านั้น แต่ปัจจุบันกลับเกิดในช่วงกลางวันแสกๆต่อให้ลูกรักของพระเจ้ากล้าหาญขนาดไหน พวกเขาก็ไม่กล้าลอง เพราะตราบใดที่ยังอยู่ที่นี่สิ่งที่ตามมาคือกองทัพวิญญาณต่างมิติอันไร้ที่สิ้นสุด หนีให้โง่สิฉันต้องการเกราะศักดิ์สิทธิ์ เกราะศักดิ์สิทธิ์ตราบใดที่ฉันได้รับเกราะศักดิ์สิทธิ์ ฉันจะเปิดตัวเชื่อมมิติทันทีแบบนี้ต่อให้เสี่ยงชีวิตยังไงก็คุ้มค่า ผู้คนจำนวนไม่น้อยเกิดความคิดเช่นนี้ ลูกรักของพระเจ้าคนอื่นๆที่อยู่ห่างออกไปในรัศมี 500 เมตร ทั้งหมดต่างเลือกตัดสินใจพุ่งมาข้างหน้า บังเกิดฉากอันโกลาหลวุ่นวายไปทั่ว ทว่าทุกคนเห็นแค่เพียงแสงสีเงินขาวพร่างพราว แต่ไม่อาจระบุตำแหน่งได้ว่าถุงมือกรอศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงตำแหน่งไหน ทั้งหมดกรูกันเข้าไปในแสงจรัสพยายามกวาดมือค้นหามัน และอย่างที่บอกไป ตำแหน่งของเสาแสงต้นนี้กว้างใหญ่เป็น100 เมตร ท่ามกลางฝูงชนบังเกิดการต่อสู้ขัดขวางกันและกัน เวลานี้ผู้ใดที่มิใช่เผ่าพันธุ์เดียวกัน ล้วนเป็นคู่แข่งทั้งหมด ระหว่างนั้นเองท่ามกลางแสงสีเงินที่บดบังทุกสรรพสิ่ง ร่างร่างหนึ่งถือโอกาสปรากฏกายขึ้นเบื้องบน รูนมิติอันน่าสะพรึงถาโถมลงจากผืนฟ้ากวาดกลืนแสงสีเงินขาวในพริบตา เป็นฝีมือของไปหลี ตอนที่ 550 ตกปลาในน้ำเชี่ยว เนื่องจากไม่มีใครสามารถระบุตำแหน่งที่แน่นอนของถุงมือกรอศักดิ์สิทธิ์ได้ และไปหลีเองก็ไม่ทราบเหมือนกัน ดังนั้นเธอจึงใช้วิธีหว่านแหเปิดมิติไล่จากบนลงล่าง สำหรับลูกรักของพระเจ้าจากเผ่าต่างๆ หากไม่ถูกมิติของเธอกลืนเข้าไปก็ถือว่ารอดตัว แต่ถ้าถูกกลืนลงไปแล้วก็เสียใจด้วย เพราะคงต้องตาย ช่องว่างมิติของไปหลีเมื่อกวาดออกไปได้เพียง 50 เมตร ในที่สุดก็พบถุงมือกรอศักดิ์สิทธิ์ เสาแสงสีเงินขาวของมันหายวับไปโดยสิ้นเชิง เจอแล้ว ไปหลีรู้สึกได้ว่าถุงมือศักดิ์สิทธิ์ปรากฏขึ้นในพื้นที่มิติของเธอ ส่งเสียงสื่อสารผ่านพันธสัญญาหาฉินเฟิงทันที ตอนนี้พวกเราก็เป็นหนึ่งในผู้แย่งชิง ถ้าออกไปทันทีจะให้ผลลัพธ์ตรงกันฆ่ามาตากะเป็นเป้าสงสัยแทน ดังนั้นอยู่นิ่งๆเอาไว้ก่อน ฉินเฟิงกล่าว ฉันรู้วิธีนี้เรียกว่านิ่งสงบตกปลาในน้ำเชี่ยว ไปหลี่กล่าวด้วยรอยยิ้ม เธอทำตัวว่าง่ายเชื่อฟังฉินเฟิง ขณะเดียวกันคอยตั้งท่าป้องกันตนเองจากการโจมตีของผู้คนรอบข้าง ในเวลาเดียวกันเมื่อแสงสีเงินขาวได้หายไป ลูกรักของพระเจ้าที่อยู่ใกล้ที่สุดก็ตกเป็นเป้าสายตาของผู้คนทันที เป็นเขาเอาเกราะศักดิ์สิทธิ์ไป ส่งมันมาซะแล้วฉันจะยอมไว้ชีวิต ไม่ต้องเสียเวลาพูดแล้วจะยังไงก็ช่างฆ่ามัน น้ำเสียงส่งผ่านพลังสมาธิดังขึ้นอย่างต่อเนื่องจนสมองของผู้คนอื้ออึง ลูกรักของพระเจ้าผู้โชคร้ายสับสนกับเหตุการณ์ โดยไม่ทันตั้งตัวเขาก็ถูกฝูงชนปิดล้อมในพริบตา เปล่านะไม่ใช่ฉันไม่ได้เอาไป แต่น่าเสียดายที่เวลานี้ยังจะมีใครเชื่อคำพูดของเขาอีกหรือ การโจมตีนับไม่ถ้วนประทังเข้าใส่เขา กระทั่งตัวเชื่อมมิติก็ยังไม่มีเวลาได้ใช้ ลูกรักของพระเจ้าผู้โชคร้ายตายอย่างไม่มีที่กลบฝัง ตกเป็นแพะรับบาปแทนไปหลี เปรี้ย สายฟ้าจากหนึ่งในเทคนิค ability ฟาดผ่าศพของลูกรักพระเจ้าผู้โชคร้าย เปรี้ยง ในพริบตาศพผู้โชคร้ายแปรสภาพกลายเป็นเถ้าลอยฟุ้งในอากาศทันที ต่อมากว่า 7-8 อุปกรณ์รูนมิติที่เขาพกติดตัวก็กระเด็นกระดอนในอากาศ สำหรับเหล่าลูกรักของพระเจ้าชั้นยอด อุปกรณ์รูนมิติที่พกพาย่อมไม่มีเพียงชิ้นเดียว แต่ไม่มีใครทราบว่าในบรรดา 7-8 ชิ้นที่กล่าวมานี้เป็นชิ้นไหนที่เก็บถุงมือกรอศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ ติ้งหนึ่งในเผ่าต่างมิติคว้าอุปกรณ์รูนของอีกฝ่ายไปทันที กวาดพลังสมาธิลงค้นหา แต่ช่างน่าเสียดายที่ไม่พบถุงมือกรอศักดิ์สิทธิ์ บ้าจริงไม่ใช่อันนี้ เขาหันขวับตรงเข้าฉวยอุปกรณ์รูนมิติที่ยังเหลืออยู่ แต่ในตอนนั้นเองเพียงเงยหน้าขึ้น เขากลับพบว่ารอบกายถูกรุมล้อมโดยผู้คนเสียแล้ว หลีกไปให้พ้นก็บอกแล้วไงว่ามันไม่ได้อยู่ที่ฉัน เขาโตวาดผ่านพลังสมาธิ แต่เห็นได้ชัดว่ามันก็เหมือนกับลูกรักของพระเจ้าผู้โชคร้ายคนก่อน ไม่มีใครฟังเขาเลย ฉินเฟิงฉีกยิ้มร้ายกาจหนึ่งมือค่อยๆยื่นออกไป ปลดปล่อย ability มืดใส่ศัตรูลดทอนประสิทธิภาพการต่อสู้ของลูกรักพระเจ้ารายนั้นลงทันที ภายใต้การปิดล้อมจากผู้คนมากมาย ลูกรักของพระเจ้าคนนั้นมิอาจทานทน กระอักเลือดคำโต บัดซบอยากได้นักก็เอาไปเลย เขากัดฟันยกแขนและโยนอุปกรณ์รูนมิติออกไป อย่าเชื่อเขาใครจะรู้ว่าที่ขว้างไปมันอาจเป็นของปลอมก็ได้ ฆ่ามันซะแล้วค่อยค้นตัว จงมอบชีวิตมา บางเผ่าพันธุ์เดิมดุร้ายอยู่แล้ว ในตอนนี้บางพวกไม่สนใจแล้วว่าเกราะศักดิ์สิทธิ์จะอยู่ที่ใคร ตัดสินใจฆ่าทุกคนที่เห็นอย่างไม่ลังเล พริบตาเดียวทั่วบริเวณแปรสภาพเป็นเครื่องบดเนื้อ เลือดเจิ่งนองเป็นสาย ฉินเฟิงรู้สึกได้อย่างชัดเจน ถึงกลิ่นอายพลังงานของความตายที่ถูกพลังพิเศษดูดกลืน ซึมซับเข้ามา ลูกรักของพระเจ้าเหล่านี้มิใช่แค่บุคคลทั่วๆไป ยามตกตายมันเทียบเท่ากับการที่ฉินเฟิงสามารถสังหารราชันสัตว์ร้ายในเลเวลเดียวกัน ด้วยเหตุนี้ฉินเฟิงจึงหวังเป็นอย่างยิ่งให้อีกฝ่ายฆ่ากัน ฆ่าให้มากเท่าไหร่ยิ่งดี เหล่าลูกรักของพระเจ้านับร้อยตะลุมบอลแข่งฆ่ากันฉากดังกล่าวน่าหวาดกลัวนัก ฉินเฟิงฉวยโอกาสคว้าอุปกรณ์รูนมิติไปได้หลายชิ้น ขณะเดียวกันคอยจ้องมองลูกรักของพระเจ้าคนอื่นๆอย่างเงียบๆ ลูกรักของพระเจ้าตนหนึ่งที่สังเกตเห็นการกระทำของเขา หันขวับมาอย่างดุร้าย ซัดกำปั้นดุเดือดเข้าใส่ปราณกำลังภายในของฉินเฟิง ปังปราณกำลังภายในสั่นสะเทือน คล้ายมวลที่อัดแน่นของมันเปราะบางลง อย่างไรก็ตามแทบจะในทันที ปราณกำลังภายในอีกชั้นหนึ่งก็ผุดขึ้นมาปกป้องเขาความหนาแน่นกลับคืนสู่สภาพเดิมที่เคยเป็นมา ฉินเฟิงแสยะยิ้มเย็น มีดกษัตริย์ครามในมือโฉบบิดเป็นเกลียว ขวานแทงทะลุเข้าอกลูกรักของพระเจ้าตนนั้นทันที กึ่งกึ่งกึ่งโล่ปราณกำลังภายในสั่นไหวระลอกใหญ่ ระหว่างฉินเฟิงโจมตีไปหนึ่งกว่าอีก 7-8 คนก็ฉวยโอกาสนี้ทุ่มโจมตีฉินเฟิงทันใด พวกแกทุกคนหลีกทางไปให้พ้น ไม่อย่างนั้นก็ตาย ไปหลี่เมื่อเห็นฉากนี้อ้าปากประกาศกร้าว แส้ในมือเธอเหวี่ยงวูบบังเกิดชั้นรอยแยกมิติขึ้นเหล่าลูกรักของพระเจ้าก็ใช่ว่าจะน้อยหน้า พวกเขาเร่งเร้าพลังงานตนสะกดข่มรอยแยกมิติเอาไว้ทันที เพื่อป้องกันมิให้โดนโจมตี ย้อนมาทางฉินเฟิงเขากำลังรับมือกับอีกกว่า 7-8 ตน ฐานรับทั้งกระบวนท่าวรยุทธและ ability มีดกษัตริย์ครามกรีดซ้ายปาดขวาอย่างบ้าคลั่ง ระบำดอกไม้ไฟ ว่าประกายแสงสีแดงม่วงสะท้อนจากคมมีดกวาดเป็นแนวนอน หนึ่งในลูกรักของพระเจ้าหลบไม่ทันเสี่ยงชีวิตทานรับมัน ชัว ทว่าสุดท้ายมิอาจปัดป้องแสงสะท้อนสีแดงม่วงของฉินเฟิงกวาดผ่านร่างเขาถูกแผ่เผาจนแห้งกรังตายฉินเฟิงสับคมมีดออกไปเปลี่ยนหนึ่งในกลุ่มคนคิดร้ายต่อเขากลายเป็นเถ้าถ่านทันที อุปกรณ์รูนกว่า 5-6 ชิ้นตกอยู่ในกำมือของฉินเฟิง ลูกรักของพระเจ้าที่ยังเหลืออยู่รอบๆกลายเป็นเดือดดาลฆ่าเขา เขาช่วงชิงสมบัติจากคนอื่นๆได้มากมายถ้าพวกเราฆ่าเขาเพียงคนเดียวจะได้รับทรัพยากรมหาศาล นั่นมันฉินเฟิงดีล่ะถือโอกาสนี้ร่วมมือกำจัดคู่แข่งที่แข็งแกร่งกันเหอะ หลายคนทะลึงมองฉินเฟิงร้องคำรามเกรี้ยวกราด เพลิงบรรจบฉินเฟิงยิ้มเย็นเร่งเร้า ability ไม้ตายออกมาทันใด ทว่าลูกรักของพระเจ้าเหล่านี้มีหรือจะคิดว่าตนด้อยกว่า อัศนีบรรจบวารีบรรจบ เหล่าผู้ใช้ ability เร่งเร้าควบคุมอักษรรูนแต่ละคนปลดปล่อยเขตแดน ability อันทรงพลังออกมา ฟากฝั่งผู้ใช้วรยุทธโบราณเองก็ปฏิเสธที่จะยอมรับว่าตนนั้นด้อยกว่าเขตแดนวรยุทธทลายสถานไร้สิ้นสุดเขตแดนวรยุทธทะลุขีดความเร็วแสงเขตแดนวรยุทธแกร่งดั่งศิลาตัวตนทรงพลังเผ่าหินเหล็กที่มาด้วยกันกับไปหยูระเบิดบรรยากาศอันน่าสะพรึงขึ้นรอบกายตัวมันเวลานี้แทบไม่ต่างไปจากป้อมปราการย่างสามขุมเข้าสังหารฉินเฟิง ฉินเฟิงยิ้มเย็นกลางหน้าผากเริ่มก่อตัวเป็นกระแสวังวน จงออกมาในพริบตาดาวเคราะห์ขนาดย่อมพลันลอยออกจากกลางหน้าผากของฉินเฟิง จากนั้นหยุดนิ่งอยู่กลางอากาศเหนือศีรษะของฉินเฟิงเป็นศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งเปลวเพลิงเพียงพริบตาเขตแดนเพลิงบรรจบของฉินเฟิง จากแต่เดิมมีระยะเพียง100เมตรก็เริ่มขยับขยายขึ้นอย่างต่อเนื่อง200เมตร300เมตรจนไปถึง400เมตรเวลานี้กระทั่งลูกรักของพระเจ้าบางคนที่เฝ้ามองการต่อสู้อยู่รอบนอก ก็ยังถูกกลืนเข้ามาในเขตแดนของฉินเฟิงผู้ใช้เขตแดนทุกคน แม้เทคนิคหรือกระบวนท่าของพวกเขาจะแข็งแกร่งแต่ทั้งหมดก็ถูกสยบลงโดยฉินเฟิงตายซะฉินเฟิงสะบัดแขนวาดนิ้วไปทางตัวตนทรงพลังเผ่าหินเหล็ก ปังดั่งอุกกาบาตร่วงหล่นจากฟากฟ้าศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งเปลวเพลิงพุ่งเข้าหาลูกรักของพระเจ้าเผ่าหินเหล็ก ป้อมปราการรอบกายอันแสนภาคภูมิของเผ่าหินเหล็ก ราวกับถูกถล่มด้วยปืนใหญ่แหลกกระจุยในพริบตาจากนั้นถูกเปลวเพลิงกลืนกินกลายเป็นขี้เถ้า อุปกรณ์รูนมิติมากกว่า10ชิ้นร่วงตกลงมาฉินเฟิงกวักมือเรียกพวกมันเข้าหาตนฉินเฟิงวาดมืออีกครั้งควบคุมศิลาศักดิ์สิทธิ์ยามมันกวาดผ่านศัตรูตนใด ทุกหนแห่งที่พ้นผ่านไม่มีเลยสักคนที่สามารถต้านทานพลังอันยิ่งใหญ่นี้ได้ ทั้งหมดถูกทำลายสลายกลายเป็นขี้เถ้า เพียงนาทีเดียวลูกรักของพระเจ้าที่เหลืออีก6คนก็ถูกกำจัดตกตายภายใต้เงื้อมมือฉินเฟิง ลูกรักของพระเจ้าเหล่านี้ไม่ใช่ตัวตนธรรมดาธรรมดาทั้งหมดมีไพ่ตายเป็นของตัวเองและก่อนตายทั้งหมดงัดมันเข้าต้านทานขัดขืนแต่ก็ไร้ประโยชน์ไม่อาจทำอะไรได้เลยคนที่เหลือที่อยู่รอบๆเมื่อเห็นฉากนี้ก็คิดว่าไม่ดีแล้วต้องหนีพวกเราไม่มีทางสู้เขาได้หนีเถอะ บัดซบเผ่ามนุษย์แข็งแกร่งถึงขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ลูกรักของพระเจ้าเหล่านี้แม้รู้สึกไม่ยินยอมแต่ก็ตระหนักดีว่าไม่มีทางต่อต้าน ดังนั้นเร่งหลบหนีไปอย่างรวดเร็วในสายตาฟุ้งไปด้วยความไม่เต็มใจ การขึ้นเป็นลูกรักของพระเจ้าได้ย่อมมีความภาคภูมิในตนเองแต่เมื่อเผชิญหน้ากับความแข็งแกร่งเช่นนี้ความภาคภูมิที่ว่ากลับถูกฉินเฟิงเหยียบจนจมดินฉินเฟิงลงมือสังหารอย่างเมามัน แต่ลูกรักของพระเจ้าเหล่านี้ก็ใช่ว่าจะอ่อนแอ หากพวกเขาต้องการหลบหนีต่อให้เป็นฉินเฟิงก็ไม่อาจหยุดพวกเขาได้เช่นกันต่อให้แข็งแกร่งแต่การไล่ฆ่าในสภาพแวดล้อมของต่างโลกก็ยังมีขีดจำกัดตอนนี้ฉินเฟิงฟันกำไรได้มากพอแล้วพอแล้วออกจากที่นี่กันเถอะฉินเฟิงเรียกเพลิงบรรจบกลับคืนไปหลีกระโจนมาคล้องแขนเขาปลีกตัวออกจากสนามรบแห่งนี้ไป